สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ ก่อนที่เราจะปล่อยปุ๋ยนะครับ ไปกับระบบน้ำหยด เราต้องทำอย่างไรก่อน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับตัวปล่อยปุ๋ยนี่ก็จะมีอยู่หลายแบบ ซึ่งแบบที่เห็นอยู่นี้ก็คือเรียกว่าเวนจูรี่นะครับ แบบนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบนี้ลีลาเขาจะเยอะต้องปิดวาล์วตัวนี้เปิดตัวนั้นแล้วก็บิดตัวนู้น คือมันหลายอย่างนะครับ ปัจจุบันนะครับผมก็จะใช้แบบดูดปุ๋ยไปกับท่อดูด ซึ่งท่อดูดก็จะต้องติดก๊อกตัวนี้ เวลามันดูดน้ำขึ้นมา เราก็จะปล่อยปุ๋ย โดยใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัว control เปิดปิด ปุ๋ยที่เราจะใช้ก็จะเอาใส่ถัง สี่สิบ ลิตรไว้ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับ เป็นตัวกรองพวกกากพวกอะไร เผื่อน้ำอ่ามันสกปรกมีใบบงใบไม้ เราก็จะต้องกรองซะก่อน แล้วผมก็จะทำก๊อกสำหรับเปิดน้ำไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะอยู่ฝั่งท่อน้ำออก เราก็จะเปิดน้ำใส่สายยาง เข้าไปที่ถังที่เราใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ นี่เราก็จะเปิดน้ำตรงนี้นะครับ ติดเครื่องเสร็จแล้วก็เปิดน้ำก็จะเข้ามาในถัง สี่สิบ ลิตร แล้วก็เปิดน้ำให้เต็มแล้วครับ แล้วก็จะได้คนปุ๋ยให้ละลาย ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้นี่เดี๋ยวผมจะมาทำไว้ในคลิปตัวต่อไปนะครับ ว่าใช้ปุ๋ยอะไรบ้าง พอเราคนปุ๋ยละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายจากก๊อกนี้มาใส่ก๊อกปล่อยปุ๋ย บริเวณนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถังปุ๋ยก๊อกปล่อยน้ำแล้วก็ก๊อกปล่อยปุ๋ย แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ทีนี้เราก็เปิดตรงนี้เราสามารถจะกำหนดได้ว่าจะให้มันไปช้าไปเร็ว ส่วนตัวผมนี่ก็เปิดสุดเลยนะครับ เรามันก็จะดูดจากถังนี้เข้าไป แต่ต้องมีข้อควรระวังอยู่อย่างนะครับ ถ้าปุ๋ยจะหมดเนี่ยครับ ปุ๋ยกำลังจะหมด เราต้องปิดก๊อก เพราะถ้าเราไม่ปิดก๊อกอากาศนะครับ มันก็จะเข้าไปในสายดูด มันก็จะทำให้เครื่องดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีเลยสำหรับตัวกรองปุ๋ยนี่ผมทำขึ้นมาเอง ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถหาซื้อได้นะครับ มีอยู่หลายแบบเหมือนกัน อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าสำคัญเลยก็คือตัวกรองนะครับ ตัวนี้ผมก็จะขาดไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะช่วยกรองพวก กากบางทีมีกากปุ๋ย ถ้าเราใช้พวกน้ำหมักหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวสายมันจะตันก่อนเวลา ไอ้แต่ที่ถือว่าสำคัญมากเลยก่อนที่จะปล่อยปุ๋ยก็ตรงนี้แหละครับเนี่ยครับมันจะเป็น จุดที่รั่วซึมต่างๆของสายน้ำหยด ไม่ว่าจะเป็นที่สายน้ำหยดเองหรือว่าจะเป็นที่ตัวท่อส่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อุดรูรั่วต่างๆเนี่ยปุ๋ย ที่แสนจะแพงมากเลยในยุคนี้มันก็จะรั่วทิ้งแทนที่พืชของเรานะครับได้ได้รับธาตุอาหารแบบเต็มๆมันก็ไปรั่วทิ้งซะอย่างนั้นตรงนี้สำคัญมากที่สุด อย่างตรงไหนที่รั่วแบบนี้นะครับบางทีเราต่อท่อไว้แล้วแล้วมันรั่วผมก็จะใช้ ถุงตอแหลนะครับมาพันไว้แล้วก็ใช้เทปน้ำหยดนั่นแหละครับพันรอบอีกทีหนึ่งให้แน่นแล้วก็มัดไว้นะครับโดยทั่วไปเขาจะเรียกว่าถุงหูหิ้วนะครับหรือว่าถุงก๊อบแก๊บใครมาช่างเรียกถุงตอแหล แต่มันก็มีประโยชน์นะครับผมใช้เป็นประจำเลยเนี่ยนะครับถ้าเราไม่อุดรูรั่ว ปุ๋ยก็จะมาซึมตรงนี้เยอะมากเลยนะครับน้ำเจิงเลย เนี่ยครับเสร็จแล้วก็ถึงจะปล่อยปุ๋ยได้ อย่างตรงไหนที่ก๊อกเราไม่ใช้แล้วก็เอา ที่อุดมาอุดไว้ซะก๊อกไหนมันเก่าเกินไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่นะครับ ในยุคปุ๋ยแพงเราจะมาปล่อยปุ๋ยเรี่ยราดก็มันจะทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นนะครับอ๋อแล้วก็ก่อนปล่อยปุ๋ยก็อย่าลืมกำจัดวัชพืชออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมาแย่งกินปุ๋ยของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ